สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า ตอนเช้าๆลมวอยๆกำลังเย็นสบายครับพี่น้องครับ ผมสิพามายามเบ็ดครับ สะเก่าสะเดิมครับ พามายามเบ็ด นี่ครับดูบรรยากาศยามเช้าครับ นี่ เสียงนกฮ้องนำ พาไปยามเบ็ดครับ ครับนี่ครับ บ่ถือครับ คือเก่า เดี๋ยวผมไป กู้เก็บกัน เดี๋ยวย่างคือเก่าครับพี่น้อง โอเค ไป นี่ครับดอกบัวบานๆดอกบัวกำลังงามครับ นี่ครับ งามอีหลีครับ สีสันสวยงามไป ไปน้ำกัน นี่ครับบรรยากาศยามเช้า ตอนเช้าๆ ออกกลางป่า นี่ เข้าเจ้าก็มาใส่หม้องไหลครับ ใส่หม้อง ตอนแรก เขาก็ใส่เบ็ดแล้วก็ใส่มอง หากินกันไป นี่ ตอนเช้าครับ เบิ่งอากาศมื้อนี้ คือจังฝนสิตกนี่ครับพี่น้อง ฝนมันสิตก เมฆมันครึ้มแต่เช้าครับ เบิ่งพยากรณ์อากาศแล้วว่า ยี่สิบสาม ฮอด ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าผ่านมาสองมื้อแล้วครับ บ่มีฝนจักเม็ด <laughs> แห้งแล้ง ยางอ้อมไกลอยู่ครับนี่ ตรงนั้นมันยางผ่านไปได้ครับน้ำมัน มันเป็นคลองเก่าครับนี่ นี่เป็นคลองเก่าน้ำไหลลงมา คลองเก่าไปพุ่นครับ มันก็เลย ลึก เชียงข้อพอแล้วครับก็เลยย่างอ้อม ใส่ว่าจากหลังนะครับ มีเหยื่อ นิดเดียว มาใส่พี่น้องเบิ่ง มันสิหมานบ่หมานก็มาลุ้นนำกันครับ เอาบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศสวยๆ ดอกบัวงามๆอากาศเย็นสบาย นี่เรือเข้าเจ้าจอดไว้ นี่ ใส่มอง แต่มันหัวแล้วครับ เรือมันหัวแล้ว ใส่การบ่ค่อยได้ ไปเบิ่งเบ็ดเฮาดีกว่า ครับ คันนี้ครับ คือ หน่วยเบ็ดจังคือมาอยู่ข้างเทิง อุ้ยสายขาดบ่ฮึ ผมเบิ่งก่อนครับโอ้บ่ขาดครับ เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บก่อนครับ ตั้งได้บ่ จะจ่อเลย น้ำลึกแน่จังหน่อย ยังบ่ได้จักเตรียมเลยพี่น้องเอ้ย ไปไปกันต่อ ผมใส่ลงมาลึกจังหน่อยครับ เผื่อปลามันบ่เข้าฟัง ปลามันอยู่ลึกๆนี่ก็คือเก่าครับ มาถึก เก็บกัน โอ้ยตั้งไปเลย เอาเก็บกันจะหน่อยครับพี่น้องครับ ตั้งไปเลยตรงนี้ อย่ามืดอยู่ครับพี่น้อง อย่ามืดอยู่ แต่ว่า บ่ถือ บรรยากาศยามเช้า สวยๆครับพี่น้องครับอากาศแบบ เย็นสบายบริสุทธิ์ ไปไปนำกัน เบิ่งต่อครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า ดอกบัวกำลังสิบานครับ ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะ กำลังสิขึ้น มันก็บานรับ ยังลุยไปสิแหละครับ นี่ครับขั้นหนึ่ง ยังคือเก่าครับ ว่ายังเกิดขึ้น ผมเก็บก่อน ยังคือเก่าว่าเถอะ สมานบ่พี่น้องเอ้ยนี่ คนก็หากินหลายน้ำ ต้องบ่ถือบ่เป็นหยังมันเกิด หาปลาเนาะครับก็มีได้แน่ บ่ได้แน่แหละ คำว่าหาปลาก็มีได้ กับบ่ได้นี่แหละ สู้ไป อันนี้เป็นต้นไม้ตะกี้น้ำมันท่วมหมดเลยครับ น้ำมันท่วมมันตาย ตอนนี้น้ำมันลด น้ำมันลดมันก็ นี่แหละ มันก็โผล่มาสิ พูนคันพุ่น คือเก่าครับ ใส่ลุยปลา มันก็ถือนี่ครับ คันนี้คันนี้ คือเก่าครับน้ำลึกจังหน่อยเดี๋ยวผมวางกล้องก่อน วางไปได้ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปเก็บก่อน มาถือ บ่หมานเป็นไดครับนี่นี่ เอา บ่หมานครับพี่น้อง ไปไปต่อ ลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกัน โยกแน่จักหน่อยครับพี่น้องยางลุยน้ำไปเลยเด้ ผมว่าผมใส่หมองนี้เด้หลังหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวหาเบ็ดกันด้วยพี่น้อง นั่น หมองนี้ ผมว่าผมใส่หมองนี้ละ คันหนึ่ง โอ้ยนี่ดิ โอ้ปลาดุกครับพี่น้องโอ้ เดี๋ยวผมเอาให้กิน นี่ครับ เดี๋ยวตั้งกล้องกัน ผมจังว่าอยู่เบ็ดผมหายไปใส่ นี่ได้ครับ กลางนางน้ำ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้เบิ้ง เอานี่ก่อน ดูปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุก เอาขึ้นไปเลยเดี๋ยว มาลุ้นน้ำกัน เอาละเอาละเอาละ พี่น้องเอ้ย มันพันมันมันมัน เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ก่อน ว่ามันติดลึกกันนะโอ้ติดลึกอยู่ครับ เดี๋ยวผมยกให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ยเกือบหลุดโอ้ยคันเบ็ดหัก คันเบ็ดหักครับพี่น้อง มันดิ้นจน เจ้าคันเบ็ดหักนี่ครับโอ้ย นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ปลาดุกตัวหนึ่งครับ หนึ่งแต้มผมใส่ถุงกัน ชีวิต มันต้องปลดในถุงครับ หนึ่งโตหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับต้องใส่ละคันเบ็ดหักเลยครับพี่น้องนี่ คันเบ็ดผมเหลือแต่ ข้างบน คันเบ็ดหัก ปลาดุกกิน เออ หนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้อง พอได้ปน คันเบ็ดผมหักเลย เอาขึ้นมาได้ เรียบร้อย เออกินแห้งกันนะ ไป เรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่ถุงแล้ว หนึ่งแต้มแล้วไป ไปต่อครับพี่น้อง ตรงนี้ไม่ได้ใส่ คันนี้ครับ ข้างหน้า ว่ามีอย่างเกิดขึ้นครับ โอ้สายมันขึ้นไปพุ่น สายมันโค้งไปพุ่นอยู่ครับพี่น้อง ผมไปเก็บครับ มาปฏิบัติ คันหักเลย นี่วะ สุดยอด แสดงว่ามันดินแห้งอยู่ครับพี่น้อง ปลาดุก แห้งมาหลาย ไปต่อเฮา เกือบเบิดแล้วครับพี่น้อง ได้กำไรชีวิตน้ำ บรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นสบาย น้ำนี่ก็บ่ลึกเด้ครับ ช่วงนี้ช่วงตอน ที่ผมใส่นี่ประมาณเคียงของเขาครับ คันนี้ครับ บ่ถือเดี๋ยวผมเก็บกัน นี่ดื่มน้ำเลย บ่ถือครับ เก็บก่อน น้ำกับเพื่อนมึงไหนเนาะ ปลาถึกเบ็ดบ่เหรอ คลื่นน้ำมันมาไหมครับพี่น้อง ผมว่ามันถือเบ็ดอะโอ้ย คลื่นน้ำมัน คือจังปลาเลนนี่ครับ ขนาดที่ถือเบ็ด ไปเรียบร้อยไปต่อครับ นี่ครับ พี่น้องเอ้ย สุดๆบรรยากาศ คันเบ็ดนี่คันนึง เอ๊ะคือใส่ห่างกันเถอะ เดี๋ยวก่อนด้วยครับพี่น้อง ผมสงสัยผมใส่ห่างกันแท้ โอ้นี่ครับติดอีหลีครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าปลาหยังเด้อ เดี๋ยวนี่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  นี่ครับ ทึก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  ปลาดุกปลาอย่างนอก ปลาดุกครับพี่น้อง เจ้าเก่าเดี๋ยว ผมตั้งกล้องให้ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมไปเอากัน พี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุก ติดหนวด โอ้ยมันสิรุดแล้วครับพี่น้อง โอ้ติดติดนั่นอยู่ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก งามๆแต้มที่สองครับ ผมใส่ก่อนเดี๋ยวสิรุดครับ อ่าใส่ถุงก่อน เนี่ยถือว่าปลอดภัยครับ ใส่ถุงเลย เรียบร้อยครับพี่น้อง ผมจังว่าอยู่ว่ามัน คือจังป่าเลียนผมนึกว่า เป็นคลื่นน้ำ คือจังป่าเลียนนี่แหละ ถึงอีหลีครับ สองแต้มแล้วพี่น้อง ไปต่อ ผมว่ามันเป็นคลื่นน้ำคลื่นน้ำคลื่นน้ำอีหลีอันนี้ สายเบ็ดจังคือห้อยดึงครับ สายเบ็ดคือมีห้อยดึงโอ้แต่ก็เงียบครับ มาเถอะครับ มาเก็บกัน มาเถอะมาเถอะ ขี้ลมเลยเนี่ย นะผมเก็บกันครับพี่น้อง มันดึงอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถือ เบ็ดแล้วบ่จำบ่ได้ ยังยังยัง ยังเหลือขั้นอยู่ ไปไปต่อครับพี่น้อง ปื้อไปดูต่อ ไปเบิ่งต่อ หาคันบ่พอย่างใส่ในนี่นะอ๋อเหลือคันหนึ่งมองนี่ครับ คันมองนี่ อยู่ใส่ล่ะ บ่เห็นคันครับพี่น้อง บ่เห็นคัน ซอยผมหาก่อนในเด้อครับ ตรงนั้น ตรงนี้ เอาเดี๋ยวย่างหาก่อน บ่เห็นคันครับ ตรงนี้บ่ หาคันบ่พอ เดี๋ยวตั้งกล้องกันด้วยครับพี่น้อง ตั้งกล้องไว้ก่อน หาคันเบ็ดบ่พอ คันเบ็ดหาย คันเบ็ดหายครับเดี๋ยวผมหาคันเบ็ดก่อน ไม่ใช่แบบนั้น ใส่ไม่คันเบ็ด หาคันเบ็ดบ่พอ หาคันเบ็ดบ่พอพี่น้องเอ้ย ใช่ปะ คันเบ็ดหาย เอ้ยสิโดนขโมยบ่ หาคันเบ็ดบ่พอ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ปิดคลิปนี้เลยครับพี่น้อง หาบ่พอบ่เป็นหยัง ครับ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ คัน ก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม กดแชร์หน่อยด้วยครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ คนบ้านนอกโอ้ หากินบ้านนอกเข้านี่แหละครับ ชื่อช่องว่าบ้านนอกคอกนาครับ บ้านนอกคอกนา เดี๋ยวมีคลิปดีๆผมจะเอามาเฮ็ดให้ เบิ่งเรื่อยๆครับ บ้านนอกคอกนาครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ได้ด้วยครับ มื้อนี้ได้สองตัวครับปลาดุก ที่เห็นละ ปิดไปด้วยบรรยากาศงามๆครับ สองแต้มครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยด้วยครับ บ้านนอกคอกนาครับ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ